สวัสดีค่ะ รายการเส้นทางบันเทิงวันนี้นะคะ ก็อยู่กับกานต์ ณัฐชาค่ะ ในฐานะไทยซูเปอร์โมเดลปี 2020 ค่ะ 4 ปีผ่านมาแล้วนะคะ เวทีไทยซูเปอร์โมเดล กลับมา comeback แล้วค่ะทุกคน ก็ถ้าถามว่า ยังจำได้อยู่ไหม ยังจำ moment ของการประกาศผลรางวัลได้อยู่ค่ะ เพราะว่าคือไทยซูเปอร์โมเดลอย่างที่ทุกคนทราบกันมาว่าเขาจะมี signature ในการประกาศผล ก็คือเราจะต้องเดินวนไปเรื่อยๆ จนชื่อใครประกาศคนนั้นถึงจะเดินออกมาข้างหน้า ตอนปีของกานต์ก็คือการเดินวนไปแล้ว2รอบ ก็ยังไม่ประกาศ ตอนแรกใจเราก็แป้วแล้วแหละว่าคงไม่ใช่เราละมั้งอะไรเงี้ย เพราะว่าเราคิดว่าถ้าเกิดเขาจะประกาศก็คงประกาศแบบ ตอนที่ชายคนนั้นเดินใกล้ๆตรงกลางพอดีอะไรเงี้ย เราเดินไปแล้ว2รอบเลยไปแล้ว ก็เอ๊ะยังไม่ประกาศสักที เราก็เลยนึกในใจว่า <laughs> ถ้าหนูได้หนูจะเลิกกินเนื้อ2 ปีค่ะ คิดตรงนั้นเลย คิดตอนที่แบบเดิน คือถ้าทุกคนไปย้อนดูตอนภาพตอนประกวดนะคะ จบประโยคนั้นในหัวปุ๊บเขาก็ประกาศเลย TSM 05 ณัฐชาเลย
หมายเลข 5 ณัฐชา ชยางคานนท์
รีบสับเลยเพราะว่าหิวข้าว คือมันยังตื่นเต้นอยู่มันก็เลยเป็นแบบเป็นความแบบ เดินเร็วเดินสับโดยที่เราไม่ได้สนใจกระโปรงเราแล้ว เพราะว่าจริงๆคือหนูใส่ชุดเป็นแบบเป็นสุ่มกระโปรงใหญ่มากค่ะ ตอนเดินก็กลัวจะสะดุดอะไรเงี้ยแต่ว่าพอประกาศผลเสร็จแล้วมันเป็นความตื่นเต้นที่แบบ เอ๊ะชื่อเราเหรอ เอ๊ะใช่เราจริงไหมอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบรีบสับเดินไปตรงกลางเลย ใช่แล้วก็งดกินเนื้อ2 ปีจริงๆ เพื่อนๆที่ประกวดคือจริงๆอ่ะต้องบอกว่าเวทีไทยซูเปอร์โมเดลมันไม่ได้เหมือนเวทีการแข่งขันค่ะ คือเวลาเก็บตัวทุกคนคือเป็นเพื่อนกันแล้วก็คอยช่วยเหลือกันและกัน คือทุกวันนี้ก็ยังคุยกับพี่ที่แบบประกวดด้วยกันเลขใกล้กันอยู่เลยค่ะ แล้วก็คือเรารู้สึกว่ามันเป็นมิตรภาพที่ดี คือตอนนี้ทุกคนก็ยังเป็นเพื่อนรักที่ดี คือเราไม่ได้มาแบบเอาเป็นเอาตายว่าฉันจะต้องแข่งขันกับใครนะอะไรเงี้ยค่ะ เรารู้สึกว่าเหมือนเราได้มาเรียนรู้ เพราะว่าตอนปีของการอ่ะเขามีทางเวิร์กช็อปด้านการแสดงให้ด้วย แล้วก็เวิร์กช็อปการเดินแบบจากครูอุ๋มค่ะ แล้วก็ไหนจะเรื่องของบุคลิกภาพทุกอย่างก็คือไทยซูเปอร์โมเดลจัดให้หมดเลย ตำแหน่งไทยซูเปอร์โมเดลตอนนั้นก็ถือว่าเป็นใบเบิกทางให้เราค่ะ แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญคือตอนเก็บตัวเหมือนเราก็ได้เรียนรู้การทำงานในวงการค่ะ ก็ลองดูว่าเราชอบจริงๆไหม ซึ่งการก็ชอบ แล้วก็เรารู้สึกว่าเราก็มาลุยทางด้านนี้ดีกว่า ใบเบิกทางเข้าสู่ช่อง7ค่ะ ก็ทำงานการแสดงมาจะ4 ปีแล้วค่ะทุกคน ก็จริงๆเป็น การรอที่ค่อนข้างยาวนาน เพราะว่าจริงๆทุกปีก็จะมีประกวด แต่ว่าปีที่ผ่านมาก็อาจจะมีเรื่องของโควิดบ้างอะไรบ้างค่ะ ปีนี้นะคะ ความพิเศษคือมีหลากหลายมากหนึ่งเลยก็คือขยายอายุค่ะ ตั้งแต่ 15 จนถึง 27 เลย ซึ่งจะมีทั้งผู้หญิง ผู้ชาย และที่สำคัญตอนนี้นะคะ มีเปิดเพิ่มก็คือเป็น trans women ค่ะ หุยเราจะก้าวเป็นรุ่นพี่แล้วเหรอเนี่ย ถือว่าเป็นปีแรกนะคะที่หนูจะก้าวเข้าสู่แบบคำว่ารุ่นพี่ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนค่ะ ที่มีความฝันแล้วก็อยากลองทำงานในด้านนี้ อยากเปิดโอกาสให้ตัวเอง อย่าเพิ่งปิดโอกาสให้ตัวเองโดยคำว่าเราไม่พร้อมหรือว่าเราทำไม่ได้นะคะ ให้ลองมาก่อน เพราะกันเชื่อว่าทุกคนสามารถแบบโชว์ศักยภาพ โชว์ความเป็นตัวเอง โชว์ความมั่นใจของตัวเองได้ในเวทีนี้แน่นอนค่ะ
นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งช่องทางในการรับสมัครประกวดไทยซูเปอร์โมเดล 2024 แบบ Walk-in มากันได้ที่ช่อง 7 HD Studio 8 นะคะ เปิดรับสมัครวันพฤหัสบดีที่ 22 สิงหาคมนี้ เวลา 11 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ติดตามรายละเอียดการเตรียมตัวทั้งหมดได้ที่ www.ch7.com/tsm2024 และทาง Facebook ไทยซูเปอร์โมเดลคอนเทสต์โอกาสมาถึงแล้วห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ ก่อนที่จะไปชมเบื้องหลังอุ่นเครื่องความสนุกของละครรอยรักรอยบาปคืนนี้ ตามมาดูความคึกคักของทีมนักแสดงเกรซ พศิตา ภูมิเกียรติภูมิและปิ่นชรินพร เขาไปเดินประชาสัมพันธ์ละครช่วงสุดสัปดาห์กันที่ตลาดนัดจตุจักรค่ะ งานนี้ได้เสียงตอบรับจากบรรดาพ่อค้าแม่ค้ารวมทั้งนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติมารุมขอถ่ายรูปกันไม่ขาดสายเลยนะคะ แม้อากาศจะร้อนก็ไม่เป็นอุปสรรค ทุกคนช่วยกันขายละคร service แฟนๆเต็มที่ ฝั่งสาวปิ่นก็ทำหน้าที่ speak English คุยกับแฟนๆชาวต่างชาติด้วย งานนี้เห็นโมเมนต์ดีๆ เมื่อทั้ง 3 คนเห็นน้องนักศึกษาเล่นดนตรีเปิดหมวกอยู่ ก็เลยขอเข้าไปดูไปแจม งานนี้สาวนางฟ้าจิตอาสาอย่างเกรซก็ต้องร่วมมอบน้ำใจเล็กๆ น้อยๆให้กับน้อง เรียกว่าได้มาโปรโมทละครด้วยทำความดีไปด้วยในตัวเลยค่ะ
โอ้น่ารักน่ารักค่ะ คือเหมือนมันเริ่มหายไปละการแบบว่าร้องเพลงเปิดหมวกแบบเนี้ยแล้วก็นานๆทีจะมีโอกาสได้เจอ เราได้เจอก็ไปจอยๆกับน้องหน่อย อยากจะฝากให้ทุกคนติดตามกันไหนๆก็ตั้งแต่ต้นแล้วเนาะอีกนิดนึงก็จะถึงจุดที่แบบว่าโอ้หลายคนอาจจะร้องว้าวเลยก็ได้ มันจะมีซีนอะไรที่น่าติดตามอีกมากมายเลยค่ะ
เห็นปิ่นยิ้มสดใสนอกจอแต่ความร้ายกาจในจอของหนูยิ้มยังไม่หยุดแค่นี้นะคะ งานนี้อาละวาดขั้นหนักถึงขั้นวิ่งไล่ตามจะฆ่าอ๋อมปัญชยาแล้ว เบื้องหลังฉากนี้เห็นปิ่นมาในชุดกระโปรงหวานๆแต่คือดีกรีความโหดเกินร้อย พยายามจะทำร้ายอ๋อมแบบเอาชีวิต ซึ่งทั้งปิ่นและอ๋อมก็ซ้อมจังหวะสู้กันหนักมาก งานนี้พี่ๆทีมงานก็มาสาธิตให้ทั้งคู่เห็นภาพก่อน หลังจากนั้นก็ปล่อยสาวๆลุยเต็มที่ฝั่งสองหนุ่มภูมิและบิ๊กเอ็มก็ต้องรีบพุ่งตัวเข้ามาช่วยอ้าวไปดูเบื้องหลังกันค่ะ
ตรงไม้กับตาลูกตาที่มันจะ
หน้าอย่างแกมันก็พูดได้แค่นี้แหละ สมควรแล้วที่จะต้องตาย อย่าค่ะคุณหนู โอ๊ย คุณหนู
ไม่มีอะไรมากมาใส่ชุดสีชมพูไงเห็นที่บ้านก็เลยแบบเดินไปแล้วก็นางแก้วมานี่ ไปหาเรื่องเขาเอง
เกือบได้
เกือบตาย
มาช้า
กว่าจะมาแล้วหนูอยู่ๆก็ลิดเยอะเฉยจะผลักหนูหน้าหนูเกือบไปชนไม้อะ
ดูพี่ชาร์จเปล่าเห็นพี่ชาร์จเปล่าก่อนเขาเสร็จ
เห็น
ตั้งแล้วนะกล้องถ้าตากล้องเดินผ่านปั๊บนี่เราต้องเสียบ
เห็น เห็นอยู่อย่างนี้แล้วอะ
แล้วกล้องเข้าเสร็จออกปุ๊บเข้าใหม่แล้วตั้งหลัก
เดี๋ยว4 คูณ 100อ่ะ
ปั๊บเราก็พุ่งเข้าไปรับเลยเพื่อความปลอดภัยเราก็บอกคำเดียวเลยปิ่น safe safe นะ safe safe นะเป็นคนเล่นเต็มไงเดี๋ยวเกิดพลาดพลั้งประการใดต้องไปตลาดมืดซื้อลูกตาใหม่มาให้เปลี่ยนก็ ไม่ได้ไง
สวัสดีครับแฟนๆรายการเที่ยงบันเทิงสดนะครับ
โอ้ย react โอ้ยรับ react ด้วย
มีกล้องมารับด้วยอ่ะ
ถ้าทำขนาดนี้เนี่ย ฉันต้องหางานใหม่แล้วนะ
คุณกับคุณนิวหนวดมีที่ยืนไหมคะ
เดี๋ยวต้องพยายามหาเอกลักษณ์ใหม่ละ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
ยืนดูผลงานตัวเองเป็นไง
เขินไม่กล้าดู
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ